เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่าแบบทุ่มเทวางแผนโปรเจกต์มาอย่างดีเลยนะ แต่พอเอาเข้าจริง กลับเจอปัญหาที่ไม่คาดคิดซะงั้น จนแทบจะไปไม่เป็นเลย วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับที่จะช่วยเปลี่ยนความวุ่นวายเนี่ยให้กลายเป็นความสำเร็จกัน ตั้งแต่การวางแผนแบบมือโปร ไปจนถึงศิลปะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยครับ อ่า นี่แหละครับ สถานการณ์ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ โปรเจกต์ที่แบบเริ่มต้นด้วยแผนที่ดูperfect สุด ๆ เลยนะ แต่พอลงมือทำจริง กลับจบลงด้วยความเละเทะ วุ่นวาย ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้เลยสักนิด นี่แหละครับปัญหาคลาสสิกที่เราจะมาหาทางรับมือกันในวันนี้ โอเคครับ และนี่ก็คือ ห้า สเต็ปที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการสร้างพิมพ์เขียวที่แข็งแรงก่อน แล้วก็มาดูวิธีคุมโปรเจกต์ให้อยู่ในแผน จากนั้นก็จะไปลุยกันตอนที่เจอปัญหา ว่าจะหาต้นตอจริง ๆ ของมันได้ยังไง และสุดท้ายคือจะเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นบทเรียนป้องกันในอนาคตได้ยังไงครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่part แรกเลย การสร้างพิมพ์เขียวของโปรเจกต์ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือการวางรากฐานให้มันแข็งแรงนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ในการป้องกันปัญหาที่จะตามมา หัวใจหลักๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ ต้องยืนยันขอบเขตงานให้ชัดเป๊ะๆ เหมือนเราปักหมุดบนแผนที่เลยครับ ทุกคนในทีมต้องเข้าใจเป้าหมายและผลลัพธ์ตรงกันเป๊ะๆ เพื่อป้องกันไอ้ที่เขาเรียกว่า scope creep หรืองานบานปลายนั่นแหละครับ ต่อมาพอรู้ขอบเขตแล้วก็ต้องมาจัดลำดับกิจกรรมให้ถูก อะไรต้องทำก่อนอะไรทำหลัง และสุดท้ายก็คือการมอบหมายงานให้ถูกคนครับ ซึ่งตรงนี้เรามีเครื่องมือช่วยที่เรียกว่า ดับเบิลยู บี เอส หรือโครงสร้างการแบ่งงาน มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยนะ คือจะรู้เลยว่าใครต้องทำชิ้นไหน เพื่อให้ภาพใหญ่ของเรามันสมบูรณ์ครับ โอเค พอเรามีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนแล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คือการคุมโปรเจกต์ให้มันเดินหน้าไปตามแผนครับ ทั้งเรื่องความคืบหน้าแล้วก็เรื่องคุณภาพของงานเลย
ทีนี้เราก็ต้องมีเครื่องมือที่เปรียบเสมือนเป็น จี พี เอส ของโปรเจกต์ครับ อย่างเช่น Gantt Chart ที่จะช่วยให้เราเห็นไทม์ไลน์ของงานทั้งหมดเลยว่า แต่ละส่วนต้องใช้เวลานานแค่ไหน หรือจะเป็น Kanban board อันนี้ก็จะเหมาะกับการตามสถานะงานแบบเรียลไทม์เลยครับ ว่าตอนนี้งานไหนอยู่ใน status to do doing หรือว่า done ไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องมือพวกนี้ต้องใช้ควบคู่ไปกับการประชุมทีมอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การจัดสรรทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ ถึงจะทำให้โปรเจกต์ของเราเดินหน้าไปได้แบบราบรื่นจริง ๆ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพเนี่ย มันมีสองคำที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แต่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือคำว่า verification กับ validation ครับ อ่ะ มาดูกัน verification เนี่ย มันคือการเช็คว่า เฮ้ย เราสร้างของได้ถูกตามสเปคที่วางไว้หรือเปล่า ส่วน validation จะเป็นการถามที่ลึกไปกว่านั้น คือแล้วไอ้ของที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันตอบโจทย์คนใช้จริงๆ ไหม เอาง่ายๆเลยนะ verification คือทำของให้ถูก ส่วน validation คือทำของที่ถูกครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องทำให้ได้ทั้งสองอย่างเลย เอาล่ะ ทีนี้มาถึงช่วงที่ทุกคนไม่อยากเจอ แต่ยังไงก็ต้องเจอครับ คือตอนที่มันเกิดปัญหาขึ้นมา ต่อให้เราวางแผนมาดีแค่ไหนก็ตาม ปัญหามันเกิดขึ้นได้อยู่ดีครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ศิลปะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย มันเป็นยังไง จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานเลย ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือสเต็ปแรกสุดเนี่ยต้องเริ่มจากการระบุอาการของปัญหา ให้มันชัดเจนและเฉพาะเจาะจงมากๆเลย ไม่ใช่แค่บอกลอยๆว่า เออ โปรแกรมมันช้า แบบนี้มันกว้างไปครับ แต่ต้องระบุให้ได้เลยว่า โปรแกรมทำงานช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ตอนที่มีคนใช้พร้อมกัน สิบ คน เห็นไหมครับ พอเราชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้การวิเคราะห์ในขั้นต่อไปง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ พอเรารู้อาการชัดเจนแล้ว ก็ถึงเวลาสวมบทเป็นนักสืบกันแล้วครับ ใน part นี้เราจะไม่ได้มองแค่ผิวเผินนะ แต่เราจะขุดให้ลึกลงไปกว่านั้น เพื่อตามล่าหาผู้ร้ายตัวจริง หรือก็คือสาเหตุรากเหง้าของปัญหาที่มันซ่อนอยู่ครับ แล้วนี่ก็คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ เขาเรียกว่าแผนผังก้างปลาหรือ fishbone diagram หลักการของมันคือช่วยให้ทีมเราเนี่ยระดมสมองหาสาเหตุที่เป็นไปได้ทั้งหมดของปัญหาเลย คือมันจะช่วยให้เราเห็นว่า เฮ้ย ปัญหามันอาจจะไม่ได้มาจากแค่เรื่องเครื่องจักรอย่างเดียวนะ แต่อาจจะมาจากคนก็ได้ หรือมาจากวิธีการทำงานของเราเองก็ได้เหมือนกัน เครื่องมือนี้มันดีตรงที่มันช่วยเปิดมุมมองของเราครับทำให้เราไม่ด่วนสรุปเร็วเกินไป อีกเทคนิคหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ได้ผลดีแบบสุดๆ เลยนะครับ ก็คือ ห้า whys หรือการถามว่าทำไมซ้ำๆ ห้า ครั้ง อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างนี้กัน สมมุติปัญหาคือส่งงานช้า เราก็เริ่มเลยทำไม อ๋อ เพราะเขียนโค้ดนานไป แล้วทำไมเขียนโค้ดนานล่ะ ก็เพราะวางแผนโมดูลไม่ชัดเจนไง อ้าว แล้วทำไมวางแผนไม่ชัดเจน เพราะเอกสารออกแบบมันไม่สมบูรณ์ ทำไมเอกสารไม่สมบูรณ์ล่ะ ก็เพราะทีมประเมินเวลาออกแบบไว้น้อยเกินไป จนมาถึงทำไมครั้งสุดท้ายนะครับ เราก็จะเจอสาเหตุรากเหง้าจริง ๆ ของมันครับ นั่นก็คือการบริหารเวลาในขั้นตอนวางแผนมันไม่มีประสิทธิภาพนั่นเอง และแล้วเมื่อเราเจอต้นตอของปัญหาแล้ว ก็มาถึงบทสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นการป้องกัน เพื่อไม่ให้เรื่องเดิมๆมันเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต ทีนี้ก่อนที่เราจะโดดเข้าไปลงมือแก้ไขเลยเนี่ย เราต้องหยุดแล้วก็ประเมินทางเลือกต่างๆ กันก่อนครับ โดยอาจจะใช้เกณฑ์สำคัญ สี่ อย่างนี้มาช่วยคิดนะ หนึ่ง คือ ทางแก้นี้มันกระทบคุณภาพงานมากน้อยแค่ไหน สอง. ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สาม. ต้องใช้เวลาแก้นานไหม และสุดท้ายมันมีความเสี่ยงใหม่ๆ ที่อาจจะตามมาหรือเปล่า ทั้งหมดนี้มันคือการชั่งน้ำหนักครับ ระหว่างความเร็ว ต้นทุนและคุณภาพ เพื่อให้เราหาจุดที่มันสมดุลที่สุด ไม่ใช่แค่แก้ให้มันจบๆไป แต่ต้องเป็นการแก้ไขที่ยั่งยืนด้วยครับ และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยของการเรียนรู้จากปัญหาครับ นั่นก็คือการบันทึกปัญหา สาเหตุที่แท้จริง และวิธีการแก้ไข เพื่อเป็นแนวทางสำหรับโปรเจกต์ในอนาคตครับ การทำเอกสารที่เรียกว่า lessons learned หรือบทเรียนที่ได้รับเนี่ย มันไม่ใช่แค่งานเอกสารน่าเบื่อๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนความผิดพลาดในอดีต ให้กลายเป็นเข็มทิศสู่ความสำเร็จในอนาคตเลยทีเดียว
สุดท้ายนี้ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่ามีบทเรียนไหนบ้างที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ แล้วคิดว่าจะเอาไปปรับใช้กับโปรเจกต์ต่อไปได้ทันทีเลย เพราะการนำความรู้เหล่านี้ไปลงมือทำจริง ๆ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่สุดที่จะช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง และทำให้เราทุกคนพร้อมรับมือกับทุกปัญหาได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นครับ